สาเอ้ยสา ทำอะไรลูก ฮะ อะไรอะไร เป็นไร ฮะเป็นไร เป็นไร อะไรอยู่ฮะ เป็นอะไรทำท่าอะไรนี่ทำท่าอะไร เออเอจี เป็นอะไรหนูเป็นอะไรคะ เป็นอะไร อยากเล่นเหรอ ฝนมันตกลูกฝนตกฝนตก <laughs> ฝนตกจะไปเล่นในบ่อฝนตกเดี๋ยวเป็นไข้เนาะ ฮะ เดี๋ยวเป็นไข้เดี๋ยวเป็นไข้ เนี่ยฝนตกแรงเลยเห็นไหมเดี๋ยวเป็นไข้เดี๋ยวเป็นไข้ เดี๋ยวเป็นไข้เนาะเดี๋ยวเป็นไข้เนาะ ไม่เอาอะไร เอาอะไร เอาอะไร ฮะเอาอะไร ฮะ จะเอาอะไรลูกจะเอาอะไรเอาอะไร หนูเอาอะไรคะ จะเอาอะไรจะเอาอะไรจะเอาอะไรเอาอะไร ฮะ เอาอะไรคะลูกเอาอะไร ฝนตกเห็นไหมนี่ จะไปวิ่งไม่ได้ลูกเป็นไข้เนาะไม่ต้องไปหรอกเนาะ ไม่ต้องไปหรอกเนาะ หอมก่อนดิหอมหน่อยหอมตรงไหน หอมตรงไหนหอมตรงไหน หอมตรงไหนหอมตรงไหนหอมตรงไหนดิ <laughs> เออ โอ้โห โอ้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  นั่นแรงเออเออเออ โอ้ เอาให้หมอบเลยเหรอ งอแงได้ไงอยากไปเล่นได้ไงลูกไม่เอาเขาไม่เอาเนาะ ฝนมันตกลูกฝนตก เดี๋ยวมันเป็นหวัดเนาะ ฝนหยุดตกก่อนดีไหม ฝนหยุดตกก่อนดีไหมดีไหมคะ ดีไหม พูดสิดีไหมฝนหยุดตกก่อนดีไหมดีไหมดีไหมคนเก่งดีไหม ไปดีกว่า อะไร ฮะ อะไรอะไรเป็นอะไรอยู่ฮะ ไม่เล่นด้วยหรอกวะ จะไปนั่งเตียงจะไปนั่งเตียงจะไปนั่งโซฟานิ่มๆไม่อยากเปื้อนไงอะไรอะไรอะไร อะไรเหรอโอ้ อะไรหนูเป็นอะไรหนู หนูเหงาเหรอลูกฮะเหงาเหรอ อะไร อะไรหนูเป็นอะไร อะไรนักหนาเนี่ยฮะ อะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ เออ โอ้ยยกขาด้วยโอ้ยโอ้ย อะไรกันเนี่ย อะไร อะไรลูกอะไร หาเพื่อนเล่นนะ เบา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 เจ็บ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 เบา เออเออเล่นเล่นเล่นก็เล่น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 ด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย รู้แล้วรู้แล้วค่ะรู้แล้วรู้แล้วน่ารักค่ะน่ารักค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ อ้อนขนาดนี้จะไม่ให้รักได้ไงคะ เฮ้ยตดด้วย เออ เออตดด้วยเหรอเออ ตดด้วยเหรอ มีตดด้วย ไปอยู่ห้องแอร์ดีกว่า ฝนตกไปนั่งห้องแอร์เย็นๆสบาย ไปนั่งห้องแอร์ดีกว่าเนาะ เย็นสบายดี อะไร อะไรเนี่ยฮะ อะไรตัวเอง อะไร พ่อจะไปห้องแอร์ก่อนโอ้ยอะไรอะไรโอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ย อะไรอย่างงี้นี่โอ้ย โอ้ย อะไรอู้ ด้า ด้ามา ด้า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 อย่าทำได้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  อย่าทำแพนด้า เดี๋ยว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  ด้า โอ้ อะไรอย่างงี้นี่ ด้า ด้ามา ด้ากลัว ไป อะไรทำไม หวงขนาดนี้ลูกฮะ ว่าจะไปนอนห้องแอร์ซะหน่อยเย็นๆน่ะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันฝนตกลูกจะไปเที่ยวได้ไงเดี๋ยวเป็นหวัดเนาะ ทำอะไรอย่างเงี้ย ฝนตกไปเที่ยวไม่ได้ลูก เป็นหวัดไม่สบายมาทำไงล่ะ ใครจะดูแล แม่ก็ป่วยแม่ก็ไม่สบาย ถ้าหนูป่วยขึ้นมาอีกทำยังไงใครจะดูแลล่ะเนาะ พ่อต้องไปดูแม่ต่อนะ ได้ยินไหม เออ เบาๆ ลุกขึ้นลุกขึ้น อ๋ออยากให้นั่งด้วยอยากให้นั่งเล่นด้วย นั่งก็นั่งเอามามา นั่งก็นั่งอ่ะมา มา มา ว้าย ว้าย สะดือใครนี่สะดือใคร สะดือใคร <laughs> สะดือใครจ๊ะอ้าวโดนโดนโดน โดนสะโพกเลยนี่ฮะขาใหญ่ด้วยนี่ ระวังระวังระวัง ทับพ่อนะ ระวังระวัง อ่ะ อ่า อ่ะ อ่า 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 อ่าอ่า ทำอะไร ทำอะไร อ่ะ โอ้โอ้ โอ้ เบาๆสิลูกเบาๆ เออ เบาๆ เบาๆหนูหยอกพ่อแรงยังเลยลูกนะฮะ เบาๆ เบาๆเบาๆ เออ <laughs> ไม่ได้เลยอย่างนี้ พอแล้วเนาะ พอแล้วแหละพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวให้ฝนหยุดตกก่อนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเดี๋ยวพาเดินเที่ยวเนาะ เออ เออ เบาๆลูกเบาๆ <laughs> จะกดทั้งขาทั้งแขนเออเจ็บเจ็บ เบาๆ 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 เอ๊ะ สา นี่ กอดพ่อขนาดนี้ระบมหมดสิลูก เอาดีๆ มา รักที่สุดเลย รักที่สุดเลย เบาๆ พอแล้ววันนี้เนาะ เนาะ ไปละ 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 ไปโยนหญ้าก่อน จ้าก่อน เออ จบ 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 จบเร็ว จบตัวนี้ จบดีๆ จบ จบ มา งวงมา จบมา จบก่อน จบ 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 บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย